ครับ ตัวนี้เป็น Samsung A ห้าสาม ห้า จี นะครับ อาการลูกค้านำมาซ่อมที่หน้าร้านนะครับ คือชาร์จไม่เข้านะครับ เรามาดูตอนปิดเครื่องชาร์จนะครับ ตอนนี้เสียบสายชาร์จเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ พอเราปิดเครื่องชาร์จนะครับ จะขึ้นสัญลักษณ์เหลืองๆตรงนี้นะครับ คือเครื่องหมายตกใจนะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะเป็นที่รูชาร์จนะครับ หรือไม่ก็เป็นระบบชาร์จนะ เดี๋ยวเราลองมาแกะเพื่อเช็คกันนะครับ ครับ หลังจากเราให้ความร้อน
ตัวเครื่องไม่ไหม้เลย
ที่ฝาหลังสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ฝาหลังมันจะอุ่นๆนะครับ
สภาพดี
เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันนะ
กล้องหลัง
นี่นะครับเราก็จะใช้น้ำยา
เยอะด้วยสิ ห้าสิบล้านเลยลูกค้ากล้องหลังห้าสิบล้านเลยนะ
ช่วยหน่อยหนึ่งนะครับ ช่วยให้การแกะฝาหลังมันง่ายขึ้นนะครับ
มีสองเลนสองตัวนะคะ
นี่นะฮะพอเราให้ความร้อน
ของล้านลูกค้า
แล้วก็ใช้น้ำยานะครับมันก็จะแกะออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
ตัวหลังเลยสวยเครื่องสวย
ฝาหลังซัมซุงนะครับ
ส่วนกล้องหน้ากล้องหลังลูกค้า
แกะไม่ยากนะครับแค่บางทีเอาไว้เฉยๆมันแทบจะจะหลุดออกมาเองแล้วนะครับ
เจ็ดนะลูกค้าใครได้ไปราคานี้เครื่องไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่นะครับ
คุ้มแบบคุ้มแน่นอน
ถ้าเป็นพวก vivo oppo อะไรอย่างเงี้ย
มากลูกค้า
ฝาหลังพวกนั้นนะเขาจะแกะยากแล้วก็
ไปให้ถึงมือลูกค้า
ฝาชอบลอกด้วยนะครับแต่พวกตระกูลพวกเนี้ยนะครับ
ขาย คือเครื่องเดียวกันทุกตัวนะคะลูกค้ามีตำหนิตรงไหนแจ้งให้ทราบก่อน
ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ เนี่ยครับแกะแค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับ
ตัวนี้ใครสนใจก็แตะลิงก์ได้แชทมากดไลค์
ก็จะได้แบบนี้นะครับ
ทักแชทแม่ค้าได้เลย
นี่นะครับ
เดือนประมาณสามโล
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราลองใช้น้ำยาล้างบอร์ดล้างดูก่อนนะครับ เผื่ออาจจะหายนะครับ เพราะว่าบางทีมันเป็นอ่า แบบว่าเป็นคราบแบบโดนน้ำโดนอะไรมาอย่างเงี้ยเป็นขี้เกลือเป็นคราบขี้เขียวๆอะครับ เรามาลองล้างดูก่อนนะเผื่อมันหายนะครับ
ที่บอกว่า
นี่นะครับ
สั่งแล้วไม่ได้ของนะคะลูกค้า
มันก็จะ
ก่อนจะสั่ง
เงาขึ้นเลย
แนะนำให้
เงาขึ้นเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย
เช็ค
จากเมื่อกี้
ดูให้ละเอียดก่อนดีกว่าค่ะ
ก็จะเงาเลยนะครับ ขาเขาก็จะเงาขึ้นนะครับ เราก็ล้าง ดูก่อนนะครับ ก็จะเงาขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ทำการล้างบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง มา เช็คดูกันนะครับ ว่าใช้ได้หรือยังนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ประกอบเครื่องนะครับ แต่ว่าแค่ประกอบบอร์ดชาร์จเพื่อทำการ test เฉยๆนะครับ เราก็จะเสียบสายชาร์จเข้าไปดูนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าไอตัว ที่ว่าเครื่องหมายตกใจตรงนี้หายไปหรือยังนะครับ ดูนะ นี่นะครับ ก็จบงานแล้วนะครับ บางทีเราแค่ล้างทำความสะอาดคราบน้ำคราบขี้เกลืออะไรมันออก มันก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่อาการนี้ผมไม่ได้การันตีนะครับ ว่าแค่ล้างจะหายนะครับ ถ้าจะให้จบเลยอ่ะก็ต้องเปลี่ยนรูชาร์จดูก่อนนะครับ เป็นแนวทางที่จบที่สุดนะครับ อันนี้ลองสลับอีกด้านหนึ่งดูนะฮะ ก็ชาร์จเข้าเหมือนกันนะครับ ฝั่งไหนก็เข้าเหมือนกันนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราก็ทำการประกอบเครื่องเพื่อส่งงานลูกค้ากันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ชาร์จเข้าแล้วนะ นี่นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้มี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ ได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม